สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวไทบรูมุกดาหาร channel อีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นเช้าวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ สาวไทบรูก็มาเก็บหน่อไม้อีกพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ปากไฟอีกเนาะ กับบรรยากาศช่วงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เช้ามืดเลยนะคะนี่ 6 โมงกว่าๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อากาศเย็นพี่น้อง เดี๋ยวสาวไทบรูสิพาไปหาเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันเลย มื้อนี้หน่อไม้เฮาเริ่มสิยาวแล้วพี่น้อง สาวไทบรูมามื้อก่อนน่ะ ยังบ่ทันได้ยาวปานใดเนาะ อันนี้เพิ่นก็เป็นแอ่งน้ำพี่น้อง ไฟไหม้แป้นคักพี่น้อง โอ้ กอนี่ ได้หน่อเดียวพี่น้อง ดึงเอาเลย เลือกเอาหน่อใหญ่นะคะ ขาวๆ เลย มาก้อนนี้พี่น้อง โอ้ สาวไทบรูตัดเอาแบบ <laughs> อยากออกขนาดพี่น้อง แต่เฮาบ่เอามันน้อย เราจะเลือกเอาแต่อันใหญ่ๆ นะคะ อันน้อยเฮาบ่เอาพี่น้อง นี่เฮาต้องเอาอันใหญ่อย่างซี้ อ้วนๆ ใบออกมาก็ขาวตุปุ ลางเทื่อกับปาดบ่ถืกพี่น้อง โอ้ ปาดบ่ถืกก็บ่ได้ อันนี้นี่ เขาฮ้องว่ามันผลือวะ มันเป็นหยังวะ ที่มันบ่ได้หัวนะ เขาเอิ้นว่ามันหยังวะ ตัดเอาเลย โอ้ หน่อใหญ่มากพี่น้อง อีกหน่อหนึ่ง โอ้ ใหญ่พี่น้อง แต่บ่ค่อยขาว เพราะว่าเพิ่นยาวแล้วเนาะ หน่อนี้พี่น้อง นี่ ให้มันไวโลด นี่ เขียดไก่น้อย มื้อนี้สาวไทบูก็มากับสาวแซวคนโก้ คนกลางป่านะคะ ใส่ ว้าว ให้กูถ่ายคลิป ให้กูถ่ายคลิป ถ่ายดู ถ่ายไว้ให้กูแน่ เออนะ ว้าย พี่น้อง อย่าปาก โอ้ย หน่อไม้ยังมาสับลาบแท้พี่น้อง สาวไทบูยันเพิ่นได้ยินเนาะพี่น้องเนาะ บ่ปากดัง มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง สาวแซวคนโก้เพิ่นเอาพี่น้อง
ได้พี่น้อง
เบิ่งแน่ สับลาบพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง สับลาบ สับลาบ
สับลาบพี่น้อง
แน่
เห็นอยู่บ่
เห็นนั่นแหละ
มือสาวแซวก็ดำดำ
ดำแต่อย่าง
โอ้ย กล้อง
สะทุกคน โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง เอานี่ โอ้ พี่น้องจ๋า พี่น้อง พี่น้อง หักเอาเลย หักเอาเลย มันสูงเลยพี่น้อง มันสิบินแหละเนาะ
มีติดปีกเลย ขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย
อันนี้ โอ้ย หัก
พี่น้องท้องเหี่ยวเว้ย
เขาฮ้องหน่อไม้บินนะพี่น้อง หน่อไม้บินก็คือหน่อไม้ที่มันสูงเกินที่เฮาสิเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เขาเลยเอิ้นหน่อไม้บินพี่น้อง ที่มาของคำว่าหน่อไม้บินนะ สูงเกินไป เอากลับไปเมื่อกี้นี่เด้ อันใด ไผสิมา แต่ว่าลงไปเมื่อกี้นี่เด้ เฮาลงไปเมื่อกี้ โอ้ย กล้องไปเลย กระโดดฟุบฟาบฟุบฟาบเลย พี่น้องคะ เบิ่งหน่อไม้นี่ ว้าว ว้าว พี่น้อง โอ้ จนเปียกเลยพี่น้อง เพิ่นออก น้ำเพิ่นน่ะ น้ำเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดังออดโลดพี่น้อง อุ้ย นี่นะคะ หน่อใหญ่พี่น้อง หน่อไม้จ่อย หน่อไม้อ้วน นี่ มื้ออื่น วันอาทิตย์จะต้องไปเอามื้อนี้ <laughs> วันนี้วันเสาร์นะคะ มื้ออื่นนะ วันอาทิตย์ หน่อไม้ตัวนี้เป็นสี เป็นหน่อไม้ไร่ทั้งหมดนะคะ แต่ว่ามันเป็นสีอันนี้ซื่อๆ พี่น้อง อึ๊บ นี่ พี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นผักบักบ้าบนนะ ผักบักบ้า ผักบ้าแต่กินแล้วอร่อยเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเอาเฮาก็เด็ดยอดจังซี่พี่น้อง เด็ดยอดอ่อนๆ จังซี่ เอาไปแกงใส่อันหน่อไม้พี่น้อง พออันใส่น้ำข้าวเบือเดือดๆ แล้วเฮาก็ถิ่มผักอันนี้ลงไป พร้อมกับผักอีตู่ผักสะแงะเนาะ พี่น้องคะ สาวไทบูได้พอแกงแล้วพี่น้องเอ้ย สาวไทบูสิเมือแล้วบัดนี้ แดดก็ออกแล้วบัดนี้ นี่นะคะ ของสาวไทบู สิเมือได้ค่ะบัดนี้ สิเมือแกงแล้ว สำหรับคลิปนี้สาวไทบูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ